ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น นะ เอ๊เน็ตไม่ค่อยดีนะคะตอนนี้ ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น นะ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 โอเคโอเคโอเค มาละ เดี๋ยวขอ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  ฟังเสียงหน่อยสิ ได้ยินไหมคะ อ่าชัดอยู่นะคะ ของ ของขอฟังเสียงของคุณพี่หน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ แนะนำตัวค่ะฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางไกรสรพิใจนะคะ เป็นประธานกลุ่มสตรีทอเสื่อค่ะ ของบ้านปากน้ำนะคะ ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ่าชัดเจนนะคะโอเคอ่าเราเริ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลนะคะที่ดูผ่านเพจของ Sunee Tower เราตอนนี้แล้วก็ทุกท่านที่เดินช้อปปิ้งอยู่ในตึกสุนีนะคะมาเที่ยวชมงานข้าวใหม่ปลามันปีสี่ของเราตรงนี้อีกหนึ่งร้านที่เราอยากจะแนะนำช่วงนี้เรามีนัดกันเนาะมีแจกของกันด้วยสำหรับกลุ่มสตรีทอเสื่อนะคะสวัสดีท่านเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณพี่อะไรคะ
ไกรสรพิใจค่ะ
ค่ะชื่อมีคุณพี่ชื่อเล่นอะไรคะ
ชื่อนุ่นค่ะ
พี่นุ่นนะคะ
ค่ะ
คุณพี่นุ่นนะคะวันนี้ก็มาเจอกับเอซีนุซีนะเตรียมพร้อมมาอย่างดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับกลุ่มสตรีทอเสื่อ
ค่ะ
มีเสื่อมาขายเยอะมากแล้วเสื่อสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นกลุ่มสตรีของบ้านปากน้ำนะคะตำบลกุดลาดนะคะ
แล้ว อ่า
อำเภอเมืองค่ะ
ของตำบลกุดลาดเหรอคะของดีกุดลาดอุบลราชธานีเรานี่เอง
ค่ะอำเภอเมือง ใช่ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลค่ะ
อืมนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยของดีเราแล้วขึ้นมากับเครือข่ายของ
ค่ะ ค่ะ เกษตรสีเขียวค่ะ
อ๋อของตลาดนัดสีเขียวกันสบายใจเรานี่เองนะคะเครือข่ายในการปีที่แล้วก็ก็มา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มาค่ะ มาทุกปีค่ะ
ดีมากเลยนะคะและหลายท่านก็ยังมาอุดหนุนกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เสื่อสวยๆหลายแบบ
ค่ะ
อยากจะให้แบบว่าแนะนำหน่อยค่ะมีตัวไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ มันจะมีหลากหลายนะคะ คือทอมาจากมีกก มีไหลนะคะ
อืม
แล้วก็มีผือ
ค่ะ
แล้วก็มีหญ้าค่ะ
โอ้มีหลายอย่าง
แล้วก็ ค่ะ มีเตยด้วยค่ะ
ค่ะโอ้นี่
ทอจากหลายวัสดุมาก
สวยนะคะอันอันนี้อันนี้คือ
อันนี้เป็นอาสนะนะคะ
อาสนะใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นอาสนะค่ะ ตัวนี้จะนั่งสบายค่ะ
นี่
เพราะว่ามีเบาะรองนะคะ
นี่นะคะให้ชาเชียลดูเนี่ยค่ะ
ค่ะมีเบาะด้วย ค่ะ มีเบาะด้วย
มันจะนูนออกมาเป็นเบาะรองอย่างนี้เลยนะคะมันจะไม่ได้แบบแบนๆเจ็บก้นนะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้มันจะนิ่มค่ะ นั่งไม่เจ็บนะคะ
อืมขายอยู่ที่ราคา
นั่งสบาย ตัวนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะชาเชียลเนี่ยมากันได้เลย
ค่ะ ไม่แพงนะคะ ค่ะ
สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะมีหลายลายนะคะ
อันนี้ตัวนี้ค่ะสีสดใสตัวนี้
อันนี้ อันนี้ทำมาจากผือค่ะ ต้นผือนะคะ
ต้นผือ
ค่ะ อันนี้เป็นเสื่อพับนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคาหกร้อยบาทนะคะ ต่อผืน
ดูขนาดความใหญ่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาต
อันนี้จะกว้างกว้างเมตรยี่สิบนะคะ
คลี่ให้ดู
แล้วยาวสองเมตรสิบห้านะคะ ตัวนี้ค่ะ ความยาวจะยาวมาก
ใหญ่มากนะคะใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะ แล้วก็ลายสวยด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวนะ
มีหลายลายอันนี้สีสันสวยงามค่ะ
นี่
อันนี้เน้นเน้นสีสันสวยงาม
มันใหญ่ ใหญ่จริงๆค่ะก่อนจะแบบว่าคลี่ออกมาได้นี่นะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาพอสมควรเนี่ยราคาเท่าไหร่คะผืนนี้
สวยค่ะ ตัวนี้หกร้อยบาทนะคะ
โอ้เนี่ยราคาแบบว่ากันเองกันเองมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไมค์ เอ็ม ซี ไม่ดังแล้วแสดงว่าแบตหมด
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะให้แม่ค้าเพื่อนอันนี้ไป
ค่ะ
แนะนำไปนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีลาย อันนี้ อันนี้ก็สวยนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็สวยนะคะ เป็นสีที่ สีที่คลาสสิก เป็นสีที่ขายดีตัวนี้นะคะ สีน้ำตาลอันนี้ลายหมอนทองค่ะ
อือหือ
อันนี้ก็ขนาดเท่ากันนะคะ
อ๋อ ขนาดเท่ากันก็ราคาเท่ากันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเท่ากันค่ะ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่แล้วแต่ชอบนะคะคือมีหลากหลายขนาดด้วยไซส์แบบมินิลงมาหน่อย
ค่ะมีหลากหลายค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นสมาธิ อันนี้เป็น เป็นกว้างแค่หกสิบเซนนะคะ แต่ยาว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 ก็จะเมตรสองเมตรสิบห้าเหมือนกันอันนี้
อ๋อเป็นผืนยาว นี่เหมือนอันที่ที่เราไปวัดเลยนะคะเนี้ย
ค่ะ อันนี้ลายไทยน้อย
เออเราไปวัดก็อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นลายไทยน้อยค่ะ
แล้วก็นั่ง
สวยค่ะนั่งปูปูโชว์หน้าหน้าหน้าดูนั่งดูทีวีหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
โชว์ได้ค่ะตัวนี้
เออเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ตัวนี้ที่อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยเองนะคะ
ค่ะสามร้อยบาท
โอ้ตายถูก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 
ค่ะ แล้วก็มีแบบธรรมดาด้วยนะคะ
เสื่อนั่ง
ค่ะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ค่ะเสื่อนั่ง
อันนี้เป็นเป็นแบบสมาธิเหมือนกัน สมาธิแต่ว่าไม่ได้ใส่ฟองน้ำ
ไม่ไม่ใส่ฟูกนะคะ
ค่ะ ไม่ใส่ฟูกนะคะ ตัวนี้พกพาสะดวกค่ะ อันนี้
ม้วนได้เลยนะคะม้วนแล้วก็แบบว่า
ม้วนได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝากนะคะ ตัวนี้
ดีมากเลยค่ะยังยังเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยใต้ถูกมากเลย
ถูกมากค่ะห้าสิบบาทนะคะ ซื้อเป็นของฝากได้นะคะ ตัวนี้
ม้วนอย่างนี้แล้วเด็บเอวได้นะคะ
ค่ะ ได้ พกพาสะดวกค่ะ
พกพาสะดวกอย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็มาดูไซส์นี้
อันนี้อันนี้ อันนี้รองจานค่ะ อันนี้เป็นที่รองจานนะคะเราจะแจกวันนี้นะคะ
อ๋อ
ที่รองจาน
นี่นะคะที่รองจาน
ค่ะ ที่รองจานเนี่ยก็มีที่รองแก้วนะคะ
นี่ สวยๆ ที่รองแก้ว
อันนี้รองแก้วค่ะ
นี่ไงนี่ไงที่รองแก้วที่ว่าเราจะแจกห้ารางวัลใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงท้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่สามไงคะ จะเอาที่รองจานแจกด้วยเพิ่มด้วย
โอ้ยตายได้เพิ่มได้เพิ่มนะคะใครมาก่อนได้ก่อนอ่ะจะเอารองแก้วหรือเอารองจาน
ได้ค่ะได้แจก ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นอย่างนี้ละกันก็เราจะแจกก็คือที่รองจานสามแล้วก็ที่รองแก้วสองเนาะเพราะว่าห้ารางวัลนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยจริงเหรอแจกอันนี้จริงเหรอคะ
แจกจริงค่ะ
นี่นี่ขายขายอยู่สามสิบห้าบาทใช่ไหมคะตอนนี้
สามสิบห้าบาทค่ะ แต่จะแจกจริงๆ
อุ้ยแจกจริงๆอ่ะตอนนี้จะแจกจริงให้อีกสองรางวัลตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ให้อีกสองรางวัลค่ะ
สามสิบห้าบาทโชคดีนะคะใครใครที่
สำหรับผู้ที่มามาก่อนก็ได้ก่อนนะคะเลือกได้
ใช่ใครที่มาเล่นเกมก่อนได้ก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมด อันนี้มีกระเป๋า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก่อนค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้ทอจากจากต้นหญ้านะคะ อันนี้จะละเอียดมาก
อุ้ยอันนี้ทำไมแบบผืนผืนเล็กแบบนี้อันนี้ใช้ทำอะไรคะตัวเนี้ย
สวยค่ะ อันนี้อันนี้เราใช้ทำกระเป๋าหรือว่าเป็นรองจานรองรองจานนะคะ
อ๋อ
ทำกระเป๋าแต่ถ้าเราโชว์ก็ได้นะคะ
จะซื้อไปตัดเย็บกระเป๋าก็ได้ อื
ปูโชว์บนโต๊ะอะไรเล็กๆนะคะ
ม สวยนะคะตอนนี้เท่าไหร่คะ
สวยค่ะอันนี้ละเอียด ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันละเอียดมาก
สามร้อย อืมเป็นงานละเอียดเนาะ
ค่ะ ค่ะกว่าจะได้ผืนหนึ่งใช้เวลามากเพราะว่าเส้นมันเล็กนะคะ
จริงๆเส้นมันเล็กละเอียดมากคมเส้นคมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะละเอียดมาก ทอจากต้นหญ้าค่ะ
ลายสวยด้วยกระเป๋านี่ไง
ค่ะ ค่ะมีกระเป๋าด้วยค่ะ กระเป๋าก็ทำจากต้นหญ้าตัวนี้เลยนะคะ
อืม
เอาตัวนี้มาทำกระเป๋าเพราะว่ามันละเอียดนะคะ
กระเป๋านี่ขายอยู่ใบละสองร้อยห้าสิบนะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วทำมาไม่เยอะนะคะ
มันมันหมดค่ะ
ไม่มันทำยาก
มันทำยาก
มันทำยากแล้วก็ขายแค่สองร้อยห้าสิบมันคือถูกมากเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นงาน handmade นะคะ
เออถูกมากๆเลยค่ะ
handmade จริงๆเพราะว่าเราเย็บไม่ได้เราต้องเนาอย่างเดียวสอย
อืม
ได้เก็บได้อะไรเงี้ยใช้มืออย่างเดียวค่ะ
เนี่ย ตรงนี้
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ด้านหลังค่ะ
ค่ะ
ในกล้องแบบว่า
อันนี้อันนี้เป็นที่นอนนะคะ
กล้องเข้าไปได้ไหมคะ กล้องเราเข้าไปได้ไหม
เป็นที่นอนมีฟองฟองน้ำข้างล่างอันนี้จะนิ่มค่ะ
อ๋อใส่ฟูกไปแล้ว
เป็นเป็นฟองน้ำนิ่มนะคะ ใส่ฟูกไปแล้วค่ะนอนได้เลยค่ะ
นะคะตรงนั้น ค่ะ
สำหรับคนแก่นอนได้เลยนะคะนี่
โอ้ดีดีเหมาะกับหน้าหน้าร้อนนะคะตอนนี้มันจะเย็นๆ
หน้า ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ มีอะไรไหมคะแนะนำต่อเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเป็นเสื่อธรรมดาค่ะข้างล่าง ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเสื่อธรรมดานะคะ
อันต่อมา
อันนี้อันนี้ก็เป็นฟูกเหมือนกันค่ะที่นอนเหมือนกัน ค่ะอันนี้เป็นลายลายลายธรรมชาติค่ะตัวนี้
คืออันนี้คือเป็นฟูกใหญ่มากประมาณกี่ฟุตคะตอนนี้
อันนี้จะกว้าง กว้างเมตรยี่สิบอะค่ะ
อื
ยาวก็ประมาณสองเมตรสิบห้าเหมือนกัน
ม อ๋อก็คนหนึ่งประมาณคนหนึ่งนอน
ค่ะ
แต่ถ้าเบียดเบียดกันก็ได้ช่วงนี้ อยากอุ่นๆก็เบียดเบียดกันหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะอยากอุ่นอยากอุ่นต้องเบียดกันได้ค่ะสองคน <laughs> นอนได้ค่ะ
<laughs> สองคนนะคะ เนี่ยยังยังยังอย่างเงี้ยค่ะที่ที่แขวนอยู่เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ไอตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
่ อุ้ยถูกจังเลย
ค่ะอันนี้เป็นเป็นธรรมสีธรรมชาติเราไม่ได้ย้อม
เป็นสีธรรมชาติที่ทำออกมาแบบ
ค่ะหนานะคะแบบนี้
original ถ้าเป็นเป็นฟูกอันนั้นล่ะคะอันนั้นบอกราคาหรือยังเมื่อกี้
สองร้อยห้าสิบ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้บอกราคานะคะอันนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ
ฟูกฟูกตัวนั้น เก้าร้อยถ้าเป็นฟูกนี่ราคาประมาณเก้าร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะมีขายกระติบข้าวด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ทำจากใบตาลนะคะ
ติบข้าวใบตาลคุณลูกค้า
ค่ะอันนี้
ชาวโซเชียลดูนี่
อันนี้เก็บสตังค์ได้ด้วยนะคะใส่สตังค์ไว้ในนั้น
เนี่ย เป็นขวัญถุงได้ค่ะพูดมาแล้วก็สตังค์เต็มเลยค่ะ <laughs> แหม
<laughs> กระติบข้าว
อยากซื้ออยากซื้อ
พารวย
อยากซื้อกระติบเนี้ย ในราคาเป็นแค่สามสิบสามสิบบาท
ใช่
นี่ไง
แต่ต้องเอาสตังค์ออกก่อนนะคะ
<laughs> อ๋อเหรอ
ใส่ไข่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าละหนักเชียวนะคะ
ค่ะ
กระติบน้อย
กระติบน้อยเอห้าสิบบาทค่ะ
ติบน้อยน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่
แต่ว่าใส่ข้าวเต็มๆนี่กินไม่กินไม่หมดนะคะเนี่ย
ว่าจะเป็นกล่องข้าวน้อยก็ได้นะคะอันนี้
ใช่ค่ะ กินไม่หมดค่ะเนี่ย
ได้
เห็นเล็กๆใส่ได้เยอะ
นอกเหนือจาก นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมี
อ่า เป็นผักนะคะ
อาหารพื้นบ้าน
เป็นผักอาหารพื้นบ้านเรานะคะ เป็นของพื้นบ้านจริงๆค่ะ
นี่ก็ขาย
เก็บจากสวน
เริ่มต้นที่สิบบาท
ใช่ค่ะ อุ้ยห้าบาทค่ะเริ่มต้น
อุ้ยแต่ห้าบาทเหรอคะ
ห้าบาทค่ะ <laughs> เริ่มต้นที่ห้าบาทค่ะ
<laughs> ถูกมาก
เพราะว่า
ถูกมากจริงๆนะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นของสวนเองก็ขายราคาไม่แพงนะคะ
โอ้นี่นะคะมีมีมี
ค่ะ ค่ะ มีหน่อไม
มีหน่อไม้ส้ดนะคะอันเนี้ย
ค่ะหน่อไม้สดจริงๆค่ะ
ยังไม่ได้แกงแต่ว่าใส่ใบยะนางมาให้แล้ว
ใช่ใส่น้ำยะนางแล้วแกงได้เลย เอาไปก็แกงได้เลยปรุงรสอย่างเดียวค่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาแหละตอนนี้ได้เวลาแจกของนะคะแต่ขออนุญาตแบบใช้ไมค์
ค่ะ
<laughs> ไมค์เราแบตหมดซะแล้วนะคะเหลือแต่อันนี้ อ่ะนะคะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะสำหรับชาวโซเชียลที่ดูอยู่ผ่านทางเพจของ Sunee Tower นะคะที่เราจะแจกของรางวัล ตอนนี้มีคนดูอยู่ สองคนเหรอคะสองคนฉันใช่ไหมฉันคนหนึ่งใช่ไหมและอีกคนหนึ่งเป็นใครอ่ะ
ทำไมเยอะจัง เยอะจังเลยค่ะ
เข้ามานะคะเข้ามานะเพราะเราจะแจกที่รองจานกับที่รองแก้วนะคะชาวโซเชียลรีบเข้ามาเลยค่ะในตอนนี้นะคะจะเป็นใครก็ได้สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยนะเจ้าของร้านจะเล่นด้วยไหมคะจะเล่น
เดี๋ยวนะคะ
น่าจะของรางวัลตัวเองด้วยเหรอ
เล่นเจ้าของร้านเล่นด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าของร้านเล่นด้วยไหม
อืม
นี่เข้ามาเลยค่ะแจกห้ารางวัลนะคะ แจกห้ารางวัลที่รองจานสามรางวัลและที่ อันนี้ที่รองแก้วที่รองจานสองรางวัลนะคะที่รองจานในมูลค่า สามสิบห้าบาทนะคะสามสิบห้าบาทแจกให้ฟรีเลยเพียงแค่มาเล่นเกมในเพจสุนีที่เราไลฟ์อยู่ในตอนนี้ อุ้ยแต่ละผืนนี้ร้อยแปดสิบเหรอคะเนี่ยร้อยแปดสิบ
อ๋อมันติดไปค่ะ มันอยู่ที่ ติดผิดค่ะ
ตกใจเลยนะคะผืนเป็นร้อยแปดสิบ
อยู่ที่อาสนะ <laughs>
คำถามง่ายๆเลยค่ะเอาเข้ามาแล้วห้าท่านตอนนี้อาจจะเป็นผู้โชคดี
ใช่ค่ะ
นะคะทั้งห้าท่านนี้นะคะก่อนที่จะได้รับรางวัลต้องกดไลค์กดแชร์ ใน ตัวที่เราไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะคะกดก่อนนะถ้าไม่กดไลค์กดแชร์ถือว่าไม่ได้รางวัลสละสิทธิ์ไปเลยนะคะ คำถาม ง่ายๆเลย นะคะอาสนะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ขออนุญาตยกขึ้นมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยกได้เลยค่ะ
ใช้เลยนะ นี่ค่ะ อาสนะตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ เราเคยบอกแล้วเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ตอนไลฟ์ว่าอาสนะเนี่ยราคาจะประมาณนั้นนะคะราคาเดียวเลยอะไรก็ตามที่เป็นอาสนะนะคะ
บอกไปแล้ว ค่ะ
ตอบมาเลยค่ะตอนนี้ตอบมาเลยนะคะห้าท่านค่ะคนที่ตอบถูกหรือใกล้เคียงมากที่สุดห้าอันดับแรก จะได้รางวัลของเราไปเลยทันทีนะคะ อันดับหนึ่งและอันดับสองจะได้ที่รองจานมูลค่าสามสิบห้าบาทนะคะ ส่วนอันดับสาม สี่ ห้าจะได้ที่รองแก้วไปนะคะมูลค่าสิบบาทค่ะอยากได้นะคะอยากได้อันนี้แหละ เอ็ม ซี มักน้อย ตอบมาหรือยังคะ มีคนตอบมาหรือยังคะตากล้องไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ อ่ะฉันจะเล่นนะตอนนี้เมื่อกี้กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะตอบมาเลยค่ะ เดาไม่ถูกเหรอเมื่อกี้เราบอกอยู่นะ
บอกไปแล้วค่ะ
ใบ้ให้ว่าหลักร้อย
ค่ะ หลักร้อยค่ะ
นะคะเป็นหลักร้อยนะคะ
หลักร้อยค่ะ
ออกมาเลยบอกมาเลย
ชิ้นใหญ่แต่หลักร้อยนะคะ
เอ็ม ซี Nuicy จะเล่นก่อนนะคะเล่นก่อนนะคะ อุ้ยตายก็จำไม่ค่อยได้เลยนะเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยตายมีคนเข้ามาแล้วค่ะคุณปอยปอยคุณปอยปอยปอยสามปอย ตอบแปดร้อยนะคะตอบแปดร้อย แปดร้อยเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
น้อยไปนะคะ
ค่ะน้อยไป
ยังน้อยไปอยู่นะคะแปดร้อยน้อยไปนะคะ เอ็ม ซี Nuicy ตอบห้าร้อย ห้าร้อยใครตอบตาม เอ็ม ซี Nuicy น้อยไปนะคะแปดร้อยยังน้อยไปเลยนะคะ
ค่ะ
ห้าร้อยก็น้อยหกร้อยก็น้อยค่ะใครตอบคุณปอยปอยปอยบอกเก้าร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> เอาอย่างนี้ไปแล้วกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามากไปนะคะ
มากไปค่ะ
มากไปมากไปแปดร้อยน้อยไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามากไปนะคะมากไปอยู่ระหว่างนี้ค่ะจะเชียวอยู่ระหว่างนี้ แปดร้อยกับเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะแต่บอกแล้วมันเป็นตัวเลขเดียวอะหลักๆเลยศูนย์ศูนย์เลยค่ะศูนย์ศูนย์สองตัวเลยอะไม่มีติ่งนะคะไม่มีติ่งเลยค่ะ
ไม่มีเศษ
แปดร้อยเออ แปดร้อยห้าสิบมานะคะแปดร้อยห้าสิบมีอยู่ค่ะคุณยองแปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบน้อยไปนะคะ แปดร้อยห้าสิบยังน้อยไปอยู่นะคะ
ใบให้แล้วศูนย์
คุณปอยปอยปอย คุณปอยปอยสามปอยตอบเก้าร้อย
ถูกค่ะ
เอาถูกต้องนะคะเอาเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ
ถูกค่ะ
เก้าร้อยบาทถูกต้องเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นอยู่ไม่รู้ถึงห้าคนหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าถึงห้าคนเนี่ยเราก็จะนับอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะประกาศผลในเพจของ Sunee Tower เลยนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครเล่นบ้างเอ่ยคุณปอยปอยปอยหนึ่งคุณยงคุณยองหรือเปล่าคะอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะคุณยองสองคุณทิพมาศ คนที่สามนะคะ คุณ มีอยู่สามคนน่ะมีอยู่สามคนตอนนี้เหลืออีกสองรางวัลค่ะ
ค่ะ
อีกสองรางวัลถ้ายังไม่มีใครมาตอบรางวัลที่สี่จะเป็นของ เอ็ม ซี Nuicy นะคะ
ค่ะ
เป็นของ เอ็ม ซี Nuicy เลยนะทำไมของ เอ็ม ซี ไม่มีคำตอบอ่ะวันนี้ <laughs> หายไปไหนแล้วอ่ะ ยังตอบได้อยู่นะคะยังตอบได้อยู่นะคะใครที่ตอบมาถูกต้อง ถูกต้องเป็นอันดับที่หนึ่ง สอง ได้รับรางวัลไปเลยนะคะรับรางวัลนี้ไปเลย ที่รองจานที่รองจานมูลค่าสามสิบห้าบาทนะคะให้ไปเลยอันดับที่หนึ่งและสองและที่รองแก้วสำหรับอันดับที่สาม
ค่ะ ชิ้น
สี่ ห้าค่ะ ให้ไปเลยมูลค่าสิบบาทนะคะน่ารักนะคะอันนี้เอาไปรองแก้ว คิดว่าตอนนี้คงจะมีคนแบบตอบเข้ามามากมายแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยไหลไปค่ะ เดี๋ยวจะไปเช็คดูอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
ว่าใครตอบได้ถูกต้องและใกล้เคียงมากที่สุด
ค่ะ
จะประกาศผลในเพจของ Sunee Tower และถ้าใครที่ได้รับรางวัลแล้วให้ไปรับคูปองที่แผนกประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ของเรานะคะ แล้วก็เอาคูปองนั้นมารับรางวัลที่
ค่ะยินดีค่ะ
บูธของกลุ่มสตรีทอเสื่อนะคะ
ทอเสื่อค่ะ
ทีนี้ถ้าบอกว่าจบงานเราไปแล้วนี่นะคะ
ไม่กลัวพิธีกรแล้ว
ตกใจนึกว่าไม่จะหมดเสียงอีกแล้ว
ไม่กลัวพิธีกร
จบงานไปแล้ว
<laughs> ดับสองอันแล้ว
อยากจะซื้อแบบเสื่อสวยๆแบบนี้
ค่ะ
ตามไปซื้อได้ที่ไหนคะ
ที่บ้านปากน้ำนะคะ ตำบลกุดลาดค่ะ หลวงพ่อเงินเจ็ดร้อยปีค่ะ
โอ้ให้ตามไปซื้อที่หมู่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ ที่หมู่บ้านนะคะ
ถ้ายังไงเนี่ยถ้าไปไม่ถูกให้แม่ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้
ได้ค่ะ
มีไลน์มีอะไรกันไปแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวตามปักหมุดกันไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางกลุ่มเนี่ยก็ยังมีขายอยู่ในงานของเราจนถึงวันสุดท้าย สิบสองธันวาคม
สิบสองค่ะ ค่ะ สิบสองธันวาค่ะ
นะคะส่วน ใครที่จะมารับรางวัลน่ะ
มาวันสุดท้ายจะมีรถนะคะ
ให้มาก่อนวันจบงานนะคะ
วันจบงานนะคะ
สิบแปดนาฬิกาถ้ามาหลังจากนี้เขาจะกลับก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อดได้ของเสียใจด้วยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็โอเคนะคะถือว่าได้แนะนำสินค้ากันหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทางกลุ่มสตรีทอเสื่อด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่มีของดีมามอบให้กับเราขอบคุณซาเชียลด้วยนะคะ ติดตามกันได้อีกทีนึงสำหรับไลฟ์สดของเราวันพรุ่งนี้อีกสองร้านแจกอะไร เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ